สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Reign Review ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์พรีเมียมรถไฟฟ้ารถไฮบริดและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ crossover อเนกประสงค์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross HEV รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นการปรับโฉมแบบ Minor Change ที่เพิ่มทั้งความทันสมัย เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการขับขี่ให้ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 ถือเป็นการยกระดับจาก Xpander Cross รุ่นเดิมอย่างชัดเจนด้วยการนำระบบ Hybrid HEV เข้ามาใช้งานทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ดูแข็งแกร่งและลุยได้ในสไตล์ Crossover แต่ยังประหยัดน้ำมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกของ Xpander Cross HEV 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เอาไว้อย่างชัดเจนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบแยกส่วนในสไตล์ Dynamic Shield ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและลุยมากขึ้น พร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำและสีเงินที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถ crossover อย่างแท้จริง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและมั่นคง ความสูงจากพื้นยังคงเป็นจุดเด่น ทำให้สามารถขับผ่านเส้นทางขรุขระหรือถนนน้ำท่วมขังได้ดีกว่ารถอเนกประสงค์ทั่วไป ด้านท้ายของ Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 ถูกปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนและสวยงาม กันชนหลังดูแข็งแรงพร้อมการตกแต่งแบบ crossover ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถครอบครัวที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารคืออีกหนึ่งจุดที่ได้รับการอัปเกรดอย่างชัดเจน วัสดุภายในให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น การตกแต่งโทนสีเข้มตัดกับวัสดุแบบ soft touch ทำให้ห้องโดยสารดูหรูและทันสมัย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางใกล้เบาะแถว 2 และแถว 3 มีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร ทำให้ Xpander Cross HEV 2026 ยังคงเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริง หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลถูกอัปเกรดให้มีความคมชัดสูง หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งใกล้และไกล หัวใจสำคัญของ Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 คือระบบขับเคลื่อนไฮบริด HEV ที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ลดการปล่อยไอเสียและให้การขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวลมากขึ้น ระบบไฮบริดของ Mitsubishi ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการขับขี่ในเมืองที่ต้องหยุดและออกตัวบ่อย การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีให้แรงบิดมาอย่างต่อเนื่องระบบส่งกำลังทำงานอย่างราบรื่น ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้รองรับการขับขี่ได้หลากหลายสภาพถนน ทั้งถนนเรียบทางขรุขระและการเดินทางไกลทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัยทั้งแบบพื้นฐานและแบบอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์ช่วยจอดและระบบช่วยเตือนต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ Xpander Cross HEV 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่มองหารถคันเดียวที่ใช้งานได้ครบ ทั้งเป็นรถครอบครัวรถเดินทางไกล และรถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างประหยัดและคุ้มค่า ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบไฮบริดที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน เมื่อมองภาพรวม Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 คือการพัฒนาที่ก้าวไปอีกขั้นของรถ crossover ยอดนิยมรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี หรือความคุ้มค่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ในปี 2026 ที่ให้ทั้งความทันสมัย ความประหยัดและความอเนกประสงค์ในคันเดียว ก่อนจะจบวิดีโอนี้หากคุณชอบเนื้อหาการรีวิวรถยนต์แบบละเอียด เข้าใจง่ายและอัปเดตรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ให้กับช่อง Thunder Reign Review เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ ที่เราจะนำมาให้คุณรับชมกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ อเนกประสงค์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross HEV รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นการปรับโฉมแบบ Minor Change ที่เพิ่มทั้งความทันสมัย เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการขับขี่ให้ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 ถือเป็นการยกระดับจาก Xpander Cross รุ่นเดิมอย่างชัดเจนด้วยการนำระบบ Hybrid HEV เข้ามาใช้งานทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ดูแข็งแกร่งและลุยได้ในสไตล์ crossover แต่ยังประหยัดน้ำมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกของ Xpander Cross HEV 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เอาไว้อย่างชัดเจนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบแยกส่วนในสไตล์ Dynamic Shield ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและลุยมากขึ้น